สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันกับช่อง All Time Tine นะครับ หลังจากห่างหายไปนาน ไม่ได้ลงคลิปมานาน ก็เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะเริ่มกลับมาลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ ก็คือจะมาแชร์ความรู้เรื่องการเงินการลงทุนให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่จะมาพูดเนี่ยจะเป็นเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการลงทุนตัวหนึ่งชื่อว่า RSI นะครับที่ย่อมาจาก Relative Strength Index เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆ ก็ RSI เนี่ยครับก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเราควรจะเข้าใจก่อนว่ามันเป็นยังไงทำไมเครื่องมือตัวนี้มันถึงมีประโยชน์ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปของกราฟนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟ อันนี้ก็คือเราจะมี2ฝั่ง ก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่ง buy หรือว่าฝั่งคนที่ซื้อหุ้นแล้ว อันนี้สมมุติว่าเป็นสินทรัพย์คือหุ้นเนาะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็คือจะเป็นฝั่ง sell หรือว่าเป็นฝั่งคนที่ถือเงินสด ก็คือเราขายหุ้นไปแล้วเราถือเงินสดเนาะ ทีเนี้ยค่า RSI เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 100 ซึ่งในตัวอย่างเนี้ยผมจะอธิบายให้ฟังว่า RSI ตั้งแต่ 0 ถึง 100 เนี่ยมันเป็นยังไง โดยปกติแล้วเนี่ย RSI เนี่ยถ้า 30 เนี่ยก็คือ RSI 30 เนี่ยเขาจะเรียกว่า oversold oversold หมายความว่าเป็นจุดที่มีคนขายสะสมเริ่มมากเกินไปแล้ว ส่วน 70 เนี่ยจะเป็น overbought ก็คือมีคนซื้อสะสมมากเกินไป หรือว่าเป็นจุดที่เราควรจะเริ่มขายหุ้น เพื่อให้เห็นภาพนะครับ อันเนี้ยสมมุติว่าเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งเป็นหุ้นตัวหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ 10 คน ซึ่งตอนแรกทุกคนเนี่ยก็คือถือเงินสดอยู่หมดเลย ทุกคนก็จะอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคนแรกเนี่ยเริ่มซื้อหุ้น เอาเป็นว่า 5 คนแรกเลยแล้วกัน 5 คนแรกเริ่มทยอยซื้อหุ้นจากคนที่ 1 2 3 4 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวผมจะลากตรงนี้ไปจากฝั่งที่เขาถือเงินสดเนี่ยก็คือ จะกลายเป็นฝั่งบายแล้วก็คือจะมีคนซื้อหุ้น 5 คน ถ้าสมมุติว่า กราฟตอนแรกเนี่ยราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ หุ้นก็จะเริ่มขึ้นจากการซื้อของคน 5 คน อันนี้ผมว่าเป็นขั้นบันไดนะก็คือเหมือนประมาณว่าซื้อ 5 คน ก็คือหุ้นก็ขยับจากราคา ตรงนี้ณจุดนี้ขึ้นมาจุดนี้ เพราะว่ามีคนซื้อหุ้น 5 คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ก็จะเหลือคนฝั่งขวาที่ถือเงิน อยู่ 5 คนเนาะเบอร์ 6 7 8 9 10 ณ จุดนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า RSI เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 50 ก็คือหมายความว่าคนครึ่งหนึ่งในตลาดเนี่ย ซื้อหุ้นไปแล้ว ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้าย คนอีกครึ่งหนึ่ง6 ถึง 10 เนี่ยยังถือเงินสดอยู่ ทีเนี้ยถามว่าสิ่งอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ถ้าสมมุติว่าเบอร์ 6 เริ่มตัดสินใจที่จะซื้อหุ้นบ้าง ผมก็ได้ย้ายเบอร์ 6 มาอยู่ฝั่งนี้เนาะ กราฟหุ้นก็จะเริ่มขึ้นต่อ ส่วน RSI ก็จะกลายเป็น 60 นะครับ ทีเนี้ยพอ กราฟหุ้นเริ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยด้วยความโลภของคนเนี่ยพอเราเห็นตลาดเริ่มเขียวกราฟเริ่มขึ้นเนี่ย คนที่ยังถือเงินสดอยู่เนี่ยเขาก็จะ เริ่มอยากซื้อหุ้นบ้าง คนที่ 7 เนี่ยก็สมมุติว่าคนที่ 7 ก็ซื้อหุ้นตาม กราฟหุ้นก็จะขยับขึ้นมาอีก RSI ก็จะกลายเป็น 70 ณ จุดนี้เนี่ยในทาง ทฤษฎีแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่า หุ้นตัวนั้นเนี่ยเริ่มเข้าสู่สถานะที่เป็น overbought ก็คือเหมือนเริ่มมีคนซื้อสะสมมากเกินไป คือถ้าเรามองในภาพรวมอะ ถามว่าหุ้นตัวนี้ยังขึ้นต่อได้ไหม จริงๆก็ยังขึ้นต่อได้ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แต่ว่า RSI 70 เนี่ย ถ้าตามตัวอย่างเนี้ยมันเหมือนกับว่าในตลาดอะคนซื้อหุ้นไปแล้ว 7 คน เหลือคนอีกแค่ 3 คนเท่านั้นที่ยังมีเงินสดเหลืออยู่ ที่จะซื้อหุ้น คือหุ้นตัวนี้อาจจะขึ้นต่อได้ถ้า 3 คนนี้ซื้อใช่ไหมครับ แต่ว่าต่อให้มันขึ้นต่อ มันก็ขึ้นได้ไม่เยอะ เพราะว่าเงินในตลาดอ่ะมันเหลือแค่ 3 คน มันเลยเหมือนถ้าเราเอาทฤษฎีนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการลงทุนอ่ะ เมื่อไหร่ที่ RSI เริ่มถึง 70อ่ะเราต้องเริ่มพิจารณาแล้วว่าถ้าเราถือหุ้นตัวนั้นอยู่อ่ะเราควรจะขายไหม มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดู ถ้าเกิดว่าหุ้นมันขึ้นมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคนที่1อ่ะ ที่เขาซื้อคนแรกอ่ะณจุดจุดเนี้ย เขาตัดสินใจที่จะขาย มันจะเกิดอะไรขึ้น คนที่1ก็จะขาย คนที่1ก็จะย้ายกลับมาอยู่ฝั่งนี้ สมมติคนที่2พอเห็นราคาเริ่มลงจากคนที่1คนที่2ขายด้วย กราฟมันก็จะเริ่มหักหัวลงใช่ไหมครับพอคนที่1ขาย คนที่2เห็นราคาเริ่มลงปุ๊บอ่ะเขาก็ take profit ตามเขาก็ขายตามออกมาด้วย ด้วยกลไกของตลาดเนี่ยคนเรามันจะมีความโลภและความกลัวอยู่แล้วใช่ไหมคนที่3คนที่4ก็จะเริ่มตกใจแล้วอยากจะ take profit บ้างเขาก็จะขายตาม ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเหลือคนแค่3คนที่ยังถือหุ้นอยู่เนี่ยกราฟก็จะลงจากการขายต่อเนื่อง พอมันลงมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ย RSI อ่ะก็จะกลายเป็น 30 เพราะว่าเหลือคนที่ถือหุ้นอยู่แค่ 3 คน ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วอ่ะมันยังลงต่อได้ไหม มันก็มีโอกาสที่จะลงต่อ แต่ว่าต่อให้ลงต่อก็ลงได้ไม่เยอะ เพราะว่าคนที่เหลือที่จะขายอ่ะหุ้นอ่ะก็คือเหลือแค่ 3 คน ซึ่งที่ RSI 30 เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นจุดที่เป็น oversold ก็คือมีคนขายสะสมทำให้จริงๆแล้วมันเป็นจุดที่มีโอกาสที่หุ้นเนี่ยจะกลับตัวขึ้น ถ้าตามทฤษฎีเนี่ยคือมันก็เป็นจุดที่เราอ่ะควรจะเริ่มพิจารณาเข้าไปซื้อแล้ว ซึ่งถ้าคนที่ 1 กลับมาซื้อเนี่ยมันก็จะกลับไปลูปเดิมถูกไหมครับ ก็คือหุ้นมันก็จะกลับมาขึ้น พอหุ้นกลับมาขึ้นปุ๊บคนที่ 2 ก็ซื้อตาม มันก็จะกลับไปลูปเดิม อย่างตอนนี้ซื้อ 5 คนแล้ว RSI ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 คือวงจรตลาดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆลองไปสังเกตดูคือ RSI มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงตามความต้องการซื้อความต้องการขาย ถ้าเราจับจังหวะได้อะคือเราก็ไปรอซื้อเมื่อ RSI ประมาณช่วง 30 เราก็ไปขายตอน RSI ประมาณ 70 ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปให้ดูว่าถ้าเรานำมาใช้จริงเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือถ้าเป็นเรานำ RSI มาใช้กับเซ็ตหรือว่าหุ้นไทยเนี่ยในการซื้อขาย 10 ปีเนี่ยจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน อันนี้ตัวเว็บที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว Trading View ซึ่งสามารถใช้ดูกราฟได้แทบทุกอย่างเลย แล้วก็วิธีที่เราจะเพิ่มตัว RSI เข้ามาคือเราก็กดตรง Indicator ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่า RSI เนี่ยแล้วเราก็จะเจอตัว Relative Strength Index ก็คลิกเข้ามา พอเราคลิกเพิ่มเข้ามาปุ๊บ เพื่อนๆก็จะมี เป็นกราฟ Indicator RSI ขึ้นมาข้างล่างตรงนี้เนี่ยเราเห็นไหมว่ามันจะมีตั้งแต่0ถึง100แล้วตรงเส้นประตรงนี้ก็จะเป็น 30 กับ 70 ก็คือ 30 oversold 70 overbought เป็นจุดที่เราใช้เข้าซื้อแล้วก็ขาย ทีนี้ก็เซ็ตเนี่ยผมจะให้ดูตั้งแต่ปี 2014 ถึงปี 2024 เนาะก็คือเป็น 10 ปีย้อนหลัง เรามา back test 10 ปีย้อนหลังกันดูว่าใช้ RSI จะเป็นยังไง พอเริ่มต้นเนี่ยตรงปี 2014 RSI อยู่ที่ประมาณ 30 พอดีเราก็เข้าซื้อที่จุดนี้เลย เราก็จะได้เซ็ตมาที่ประมาณ 1,200 แล้วพอขึ้นมาถึง RSI 70 ปุ๊บเราก็ขายรอบแรกก็ได้กำไรประมาณ 28% เห็นไหมครับ ซึ่งบางทีขายแล้วมันอาจจะขึ้นต่อนะ ก็ไม่เป็นไร เราไม่ไปตามซื้อใหม่ แล้วตรงนี้ลงมาเห็นไหมครับว่าพอหุ้นมันลงมาเนี่ยแต่ RSI เนี่ยมันไม่ถึง 30 เราก็จะไม่ซื้อ เพราะว่าถ้าตามวินัยของเราแล้วเนี่ยเราจะซื้อต่อเมื่อมันลงมาที่ 30 เท่านั้น รอบนี้เราก็อาจจะเหมือนไม่ได้เทรดไปรอบนึงเนี่ยเพราะว่าเซ็ตมันลงมา 1,300 กว่าๆแล้วมันก็ขึ้นไปที่ประมาณ 1,600 แต่ไม่เป็นไร คือเราพลาดกำไรไปบางรอบอะไม่เป็นไร แต่ว่าดีกว่าเราเข้าไปแล้วเราไปติดหุ้นไปขาดทุน ทีนี้พอลงมาอีกรอบนึง RSI 30 ตรงนี้เราก็ซื้อ ขึ้นมาถึง 70 ตรงนี้เราก็ขายก็ได้กำไรรอบที่2นะครับ แล้วก็ รอบที่ 3 ก็มาซื้อตรงจุดนี้ เห็นไหมว่าบางครั้งอ่ะคือเราอาจจะซื้อแพงกว่าจุดที่เราขายด้วยซ้ำ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ยึดหลัก RSI 30 70 ก็คือเรามีวินัย คือเราก็ซื้อเป็นตรงที่ 30 แล้วรอบนี้เห็นไหมครับว่ามันขึ้นไม่ถึง 70 เราก็เลยไม่ได้ขาย ปรากฏว่าหุ้นก็ร่วงแรงตรงนี้ก็คือตรงโควิด -19 เวลา RSI มันลงมา 30 อีกรอบนึงเนี่ย ถ้าเกิดมันลงมาต่ำกว่าราคาเดิมอะเราอาจจะใช้วิธีเราอาจจะซื้อเพิ่มโดยการเตรียมเงินอีกก้อนหนึ่งไว้ถัว เพราะว่า ระหว่างเนี้ยที่เราไม่ได้เทรดเลยเป็น 5 ปี 10 ปีบางทีเราก็เหมือนเราก็ทำงานเก็บเงินไว้เรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็มาถัวในจุดที่เหมาะสม เราจะไม่ได้ถัวมั่วเห็นไหมบางทีเราถัว เข้าอยู่ดีเราอยากจะถัวอย่างเงี้ยมันอาจจะขาดทุนก็ได้ ถ้าเราถัวไม่ถูกจังหวะมันก็ขาดทุนเพิ่มเรื่อยๆเราก็มาเข้าอีกครั้งนึงตอน RSI มันหลุด 30 ลงมาตรงนี้ ซึ่งมันลงไปถึง 900 กว่า แต่ผมจะสมมุติว่าเราเข้าที่ประมาณ 1,100 แล้วกัน เพราะว่าการจะซื้อที่จุดต่ำสุดมันก็ยากหน่อย เพราะนั้นการซื้อขายรอบที่3เนี่ยคือเราจะมีไม้แรกเราเข้าที่ 1,600 มาที่2เราเข้าที่เซ็ต1,100 ก็จะได้ต้นทุนเฉลี่ยที่ 1,350 แล้วพอ RSI ขึ้นมาถึง 70 ตรงนี้ก็คือเราได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 18.5% นะครับสำหรับรอบที่ 3 แล้วรอบที่ 4 ก็มาซื้ออีกครั้งเมื่อ RSI 30 แล้วก็สิ้นสุดที่ปี 2024 พอดีก็กำไรประมาณ 4.7% เพราะว่าเราจะนับถึงแค่ปี 2024 เนาะทีนี้เราก็มาดูว่ากราฟหุ้นเซ็ตเนี่ยเราซื้อขาย 4 รอบเราได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งกำไรแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเกิดจากการทบต้น ซึ่งซื้อขายไป 4 รอบเนี่ยจากเงินต้น 100 ก็คือโตเป็น 189 กำไรอยู่ที่ 89% นะครับ ถ้าเทียบกับ buy and hold ก็คือเราซื้อตั้งแต่ปี 2014 แล้วเราถือยาวอย่างเดียว มาถึงปี 2024 กำไรจะอยู่ที่ประมาณ 19% เห็นไหมครับว่าการที่เราใช้ RSI มาช่วยเนี่ยมันได้กำไรมากกว่าเยอะ ทีเนี้ยเพื่อนๆอาจจะบอกว่าแต่ว่าในเมื่อกราฟหุ้นไทยอ่ะมันเป็นขาลงนี่มันก็เลย buy and hold ไม่ค่อยเหมาะ ทีนี้เราลองมาดูว่าแล้วถ้าเกิดเรานำ RSI ไปใช้กับสินทรัพย์หรือหุ้นที่เป็นขาขึ้นอย่างเดียวขาขึ้นแบบเรียกว่ารุนแรงเลยแหละสำหรับหุ้นอเมริกาหรือว่าทองคำอย่างเงี้ยมันจะเหมาะสมและมันจะสามารถชนะ buy and hold ที่แบบซื้อแล้วถือยาวอย่างเดียวได้หรือไม่นะครับ อันนี้เรามาลองมาดูเป็น Dow Jones ก่อน ตั้งแต่ปี 2014 ถึงปี 2024 นะครับ ก็คือเราจะเข้าซื้อเมื่อ RSI 30 เท่านั้นเห็นไหมเริ่มต้นมาเรายังไม่ซื้อหุ้น Dow Jones เนี่ย 10 ปีเราซื้อขายแค่ 3 รอบ ซื้อขายซื้อขายซื้อขายนะครับ ก็คือได้กำไร 3 รอบเนี่ยรวมๆกันจากเงิน 100 โตมาเป็น 280 ก็คือกำไรอยู่ที่ประมาณ 180%หรือว่าเงินโตมาเกือบ 2 เท่าตัวเลยทีเดียว มาดูว่าถ้า buy and hold เนี่ยซื้อแล้วถือยาวๆเนี่ยหุ้น Dow Jones เนี่ยก็คือกำไรจะอยู่ที่ประมาณ 130% เนาะหุ้นที่เป็นขาขึ้นแรงๆอย่าง Dow Jones เนี่ยยังได้ 130%แต่ถ้าเราใช้ RSI มาช่วยเนี่ยเราได้โตขึ้นมา 180%เลย ก็ยังชนะ buy and hold อยู่ดี ทีนี้มาดูว่าถ้าเป็นทองคำจะได้เท่าไหร่ ทองคำเนี่ยสำหรับการมาปรับใช้กับทองคำเนี่ยถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ยทองคำ RSI เวลาลงเนี่ยมันจะลงไม่ค่อยถึง 30 นะครับ เพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่เวลาลงเยอะๆยังไงคนก็เข้ามาช้อนนะเพราะคนมองว่าทองคำเป็นสิ่งที่มั่นคง เวลาเกิดวิกฤตอะทองคำลงแป๊บเดียวก็จะเด้งขึ้นเลย เพราะฉะนั้นอะเวลาเรานำมาปรับใช้กับบางสินทรัพย์อะเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อที่ 30 เสมอไปอย่างทองคำเนี่ยผมแนะนำว่าซื้อที่ประมาณ 40 ก็โอเค ซึ่งทองคำเนี่ยใน 10 ปีย้อนหลังเนี่ยปี 2014 ถึงปี 2024 เราจะมีการซื้อขายไปทั้งหมดประมาณ 6 รอบ ซึ่ง 6 รอบของการซื้อขายทองคำเนี่ยจะได้กำไรก็คือเงินโตจาก 100 เป็น 293 ก็คือได้กำไรประมาณ 193%หรือเงินโตประมาณ 2 เท่าเลย ทีนี้เราลองไปดูว่าถ้าเกิดเราซื้อแล้วถือยาวอย่างเดียว ทองคำจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 90%นะครับ RSI ก็ยังชนะ Buy and Hold อยู่ดีสำหรับทองคำนะครับ สรุปก็คือ RSI เนี่ยถ้าเรานำมาปรับใช้กับการลงทุนแล้วเนี่ยคือประโยชน์ของมันก็คือ 1 คือเพื่อนๆอ่ะไม่ต้องซื้อขายบ่อย คือเราแค่รอเล่นรอบใหญ่ๆ แล้วเราก็เหมือนมีวินัยในการซื้อ มีวินัยในการขาย เมื่อไหร่ที่มันลงมาถึง 30 ที่มันเป็น oversold เราก็เข้าซื้อ เมื่อไหร่ที่มันขึ้นไป 70 overbought คือคนซื้อสะสมมากเกินไปมันมีโอกาสที่จะร่วง เราก็ขายทำให้เราอ่ะมีเวลาไปมอนิเตอร์ทำอย่างอื่น คือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้ากราฟ หรือนั่งเฝ้าหุ้นเสมอไป เราซื้อขายแค่เมื่อมันถึง 30 กับ 70 เท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับ RSI แล้วก็ฝากติดตามช่อง All Time Tine ด้วยนะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
It's the money, it's the money, it's the money, yeah. It's the money, it's the money, it's the money, yeah.